สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toey Pichaya นะคะ ทุกคนก่อนเวลาชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต้ยมุ่งสู่ 100,000 sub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  สักทีนะคะ กับช่วง Mini Podcast วันนี้นะคะเต้ยก็จะมารีวิวหนังสือที่เพิ่งอ่านล่าสุดเลยนะคะ ก็คือวิชาคนตัวเล็กของคุณพูนลาภอุทัยเลิศอรุณนะคะ ผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะคะ หลังจากที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วเนี่ยเราได้มุมมองได้อะไรกลับมาบ้าง วิชาคนตัวเล็กเล่มนี้นะคะ เป็นการเขียนหนังสือของคุณพูนลาภก็คือเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนั่นเองนะคะ เป็นการเขียนเล่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้เล่าตั้งแต่วันที่เขาก่อตั้งหนังสือ วันที่เขาเจอปัญหา วันที่เขากอบกู้มันขึ้นมาได้ เขามีกระบวนการ mindset ยังไงบ้าง พออ่านแล้วก็ขอบคุณมากที่เขียนหนังสือที่ดีออกมานะคะ เพราะมันทำให้ตอนเนี้ยที่เราเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกับเขาเลยนะคะ มันก็ทำให้เราแบบได้อะไรบางอย่างในแนวคิดกับสถานการณ์ที่เราเจอนั้นๆ ได้มุมมองกลับมาและที่สำคัญนะคะ เราอยู่ในสถานการณ์ที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆเขาก็คือช่วงวิกฤต หรือว่าช่วงที่มีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคนรอบข้างเราก็เจอใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ส่งต่อไปยังกับคนรอบข้างนะคะ ที่เรากำลังหาทางออกกัน แต่บางทีการพูดหรือการสื่อสารของเราอ่ะอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เขาได้มาก แต่การมอบหนังสือที่ดีนะคะ ที่แบบมีคนเขามาเขียนเล่าทั้งความล้มเหลวความผิดพลาด มันทำให้เราอะแค่หยิบหนังสือเล่มนี้ให้เขาและให้เขาไปอ่าน ถ้าไม่อ่านจะเสียดายมากกับ 33 วิธีคิดนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคที่คุณกำลังเจออยู่ เติบโตจากข้างใน การฟังแต่คำแนะนำจากคนนอกอาจทำให้คุณหลงทาง พยายามทำให้ดีที่สุดจนกว่าจะรู้ เมื่อรู้แล้วก็จงพยายามทำให้ดีกว่าเดิมสำหรับเต้ยที่โตมาจากความผิดพลาดรู้สึกว่าข้อนี้ตรงกับเรามากๆเลย เป็นคนที่เติบโตจากความผิดพลาดเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณความผิดพลาด ขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะได้ลองผิดลองถูก แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ยังให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้อะไรกับมันแล้วเดินต่อจนทำให้เราเนี่ยเป็นเราในเวอร์ชันนี้ สุดท้ายแล้วอะค่ะคำแนะนำหรือคำชี้แนะของคนอื่น มันคือประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาเจอในเหตุการณ์นั้นๆ เหตุการณ์ของคนแต่ละคนต่อให้คล้ายกันใกล้เคียงกันแค่ไหน มันก็ไม่ได้แปลว่าจะเหมือนกัน ผลลัพธ์จะเหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าเราทำเหมือน A แล้วเราจะสำเร็จเหมือน A สักหน่อย A แค่มาแนะนำแล้วก็แชร์ให้เราฟังเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ความสำเร็จของแต่ละคนประสบการณ์ ความผิดพลาดหรืออะไรของแต่ละคนนะเราจะได้เรียนรู้จากคำแนะนำก็จริง แต่การเรียนรู้ที่ดีนะคะ หรือว่าประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมคือประสบการณ์จริง การเจ็บจริง ล้มจริงเจ็บจริง และได้เรียนรู้จริง ๆ จากมัน จงตัดสินหนังสือจากหน้าปก สร้างเปลือกนอกที่จับความสนใจคน ความประทับใจแรกเป็นสิ่งที่คุณไม่มีโอกาสสร้างเป็นครั้งที่สองขอบคุณมากๆสำหรับหนังสือเล่มวิชาคนตัวเล็กเล่มนี้นะ เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเต้ยนะคะ เต้ยก็มีความฝันว่าอยากจะมีหนังสือสักเล่มเป็นของตัวเองเนาะ อยากจะเขียนหนังสือนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างเยอะมากๆ อยากจะเขียนความผิดพลาด หลายๆคนอาจจะเขียนความสำเร็จเนาะ แต่เต้ยเป็นคนที่อยากเขียนความผิดพลาดลงไปในหนังสือสักเล่มเอามาแชร์ว่าทำอะไรผิดไปบ้าง แล้วได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แล้วผ่านขึ้นมาได้ยังไง คือคุณพูนลาภเจ้าของสำนักพิมพ์นะคะ เขาเขียนเกี่ยวกับแบบชีวิตเขาที่เขาทำหนังสือทำไมล้มเหลวทำไมถึงสำเร็จ คือเขาแกะทุกอย่างอะออกมาเขียนในนี้หมดเลยสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักเขียนหรือเขียนหนังสือนะคะ ก็ได้เล่มนี้ไปคือคุ้มค่ามากจริงๆ เพราะมันทำให้เราได้เอามาปรับใช้กับหนังสือของเราที่เราจะเขียนในอนาคตได้เลย เราอ่ะจะเลือกซื้อหนังสือสักเล่มนึงหน้าปกนะ แต่หน้าปกเนี่ยมันก็จะมีการแบบออกแบบแตกต่างกันไปตามสไตล์ของสำนักพิมพ์หรือว่าผู้เขียนนะคะ อันนี้เต้ยก็ไม่ได้ทราบลึกเข้าไปเนาะ แต่ในเนื้อหานะคะเขาก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน้าปกมากมากคืออ่านมาแล้วก็คือจะพูดถึงหน้าปกเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก คือเนื้อหาข้างในอ่ะก็สำคัญนะคะ แต่ first impression แรกที่จะเรียกลูกค้าหรือเรียกให้คนเนี่ยมาสนใจหนังสือเล่มนี้ได้ก็มาจากหน้าปกเท่านั้น หลายคนอ่ะอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องหน้าปกสักเท่าไหร่เนาะสำนักพิมพ์วีเลอร์เนี่ยก็จะให้ความสำคัญหน้าปกมากๆในการผลิตหนังสือขึ้นมาแต่ละเล่มหนังสือขายดีไม่ใช่เพราะมีเนื้อหาดีนะคะ แต่เป็นเพราะมันมีหน้าตาดีต่างหากแน่นอนว่าหนังสือจำเป็นต้องมีเนื้อหาที่ดีถึงจะสามารถยืนระยะสร้างกระแสบอกต่อปากต่อปากและทำยอดขายที่น่าพอใจ แต่หากหน้าตาไม่ดีก็ย่อมไม่มีใครหยิบมาอ่าน และนั่นก็ย่อมทำให้ไม่เกิดประกายไฟที่จะสร้างโมเมนตัมจนส่งผลต่อยอดขายได้ ดังนั้นนะคะ ในการทำธุรกิจเนาะ mindset เนี้ยสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกธุรกิจเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของเปลือกนอกเนาะจริงๆมันใช้ได้กับหมดเลยนะคือการสร้างภาพลักษณ์นั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากจะทำให้ลูกค้าประทับใจ หรือการทำสื่อคอนเทนต์ทำหน้าปกคลิป YouTube อย่างเงี้ยถ้าเนื้อหาข้างในมันดีแสนดีนะ แต่ถ้าหน้าปกคลิปไม่น่าคลิกนะคะ ใครจะคลิกเข้ามาดูคลิปเราใช่ไหมเหมือนกันค่ะ การทำสื่อคอนเทนต์ขายของออนไลน์ หรือการทำโฆษณาป้ายหน้าร้าน หรือ Product ทุกสิ่งอย่างเลยอะหน้าปกมีความสำคัญมากในการที่ลูกค้าจะหยิบซื้อ หรือจะหยิบสินค้านั้นขึ้นมาดูแล้วลองกินหรือลองใช้ เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญตั้งแต่สิ่งแรกก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของ Product หรือหนังสือนะคะจึงมีความสำคัญมากๆ ขายอรรถประโยชน์ vs ขายอารมณ์ความรู้สึกรู้ให้แน่ชัดว่าคุณอยากจะขายใครก่อนปล่อยผลิตภัณฑ์ออกไปสู่ตลาด หากคุณไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสุดท้ายคุณก็จะลงเอยสักที่ที่คุณไม่ได้หวังเอาไว้ อยากจะมีหนังสือคือของตัวเองเป็นสักเล่มหนึ่งแต่กลุ่มลูกค้าเราอะคือใครที่จะมาซื้อหนังสือเราอ่าน ใครจะอยากรู้ประสบการณ์ของเธอใช่ไหมคือเต้ยก็ไม่เคยมานั่งทำการบ้านคือฉันอยากเขียนหนังสือที่อยากแชร์และฉันคิดว่ามันมีประโยชน์นะแต่เราลืมคิดไปว่ามันมีประโยชน์กับใครล่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับหัวข้อนี้ถ้าบีบย่อยๆออกมา มันเอาไปปรับใช้ได้กับการหากลุ่มลูกค้าละกัน การจะทำ product หรือจะเขียนหนังสือออกมาสักเล่มนึงเนี่ยเราจะต้องแกะให้ได้ว่าเราจะเขียนมันให้ใคร เพื่อใครทำไมเขาถึงต้องอ่านเราทำไมเขาถึงต้องซื้อสินค้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นต้องหากลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะขายให้ใคร แล้วมันจะช่วยเขาได้อย่างไร ก่อนที่เราจะทำสิ่งนั้นออกมา ไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราหลงทางอยากทำไปไร้เป้าหมายไร้ทิศทางคืออยากทำเฉยๆเปล่งประกายจากในมุมมืด ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องละทิ้งสิ่งที่ตัวเองเป็น ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการรักษาความเป็นตัวเองไว้ ในโลกที่พยายามทำให้คุณกลายเป็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยกำลังคิดจะทำหรือว่าในตัวตนของเราเรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้นพอเจอหัวข้อนี้บางครั้งอาจจะฟังเสียงภายนอกมากจนไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็ลองทำตามคนอื่นเพราะเราคิดว่าถ้าเราทำตามคนที่สำเร็จเราจะสำเร็จเหมือนเขาใช่ไหมก็ไปก๊อปปี้เขาแบบ 100% สุดท้ายแล้วอะค่ะไม่มีความสุขเราก็จะทำมันได้ไม่นานแล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้สำเร็จเหมือนเขาเต้ยก็เลยยึดหลักคำนึงว่าเราไม่สามารถทดแทนใครได้และเราไม่สามารถเหมือนใครได้เรามีแค่เราบนโลกใบนี้คนเดียวเท่านั้นเราสามารถดูคนอื่นเป็นแนวทางได้นะแต่สุดท้ายอะค่ะเราก็สามารถสำเร็จได้ในแบบเราอยากจะให้ใครรักก็จงรักตัวเองให้เป็นเสียก่อนต้องรักและภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ก่อนต่อให้บนโลกใบนี้ไม่มีใครรักเรานะแต่สุดท้ายแล้วเราต้องรักตัวเองอย่าฟังเสียงลูกค้าให้เสียงข้างในเป็นเข็มทิศนำทางอย่าหาลูกค้าให้กับสินค้าของคุณ แต่จงหาสินค้าให้กับลูกค้าของคุณส่วนมากเวลาเราทำธุรกิจหรือเราทำงานเนาะเราก็จะเอาลูกค้าเป็นหลักแล้วก็ฟัง feedback ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากซึ่งเต้ยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันชอบฟัง feedback จากลูกค้าแล้วก็ทำตามใจลูกค้าเลยหรืออยากให้เราทำอะไรเราก็จะทำตามลูกค้ายกตัวอย่างเช่นการที่เราทำ YouTube ช่วงแรกอะถ้าเลื่อนลงไปดูล่างๆช่องของเต้ยนี่คือแบบสัพเพเหระกว่าจะจับต้นชนปลายถูกว่าตัวเองชอบอะไรอยากไปทิศทางไหนนะคะใช้เวลานานมากก็เป็นเพราะว่าเราฟังเสียงคอมเมนต์มากเกินไปบางอย่างเราก็ไม่ได้อินแต่เราก็ต้องทำเพราะว่าคนนี้คอมเมนต์มาให้เราทำจนคอมเมนต์มันเยอะขึ้นเป็นพันๆคอมเมนต์เราทำให้ไม่ไหวสุดท้ายแล้วเราก็เลยต้องมานั่งคุยกับตัวเองค่ะว่าเราต้องการกลุ่มเป้าหมายอะไรในการที่ให้คนมาดูคลิปเราก็มาตกผลึกได้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะฟังเสียงของตัวเองให้มากถ้าเราฟังเสียงลูกค้าและเราทำหนังสือหรือว่าทำตามที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนลูกค้าเขาก็จะพูดในมุมมองที่เขาเจอแค่รู้สึกโอเคเฉยๆว่าที่เราทำมันโอเคนะแต่เขาจะไม่ได้รู้สึกว่าตื่นตะลึงกับผลงานเราเท่าไหร่เพราะเราทำตามในสิ่งที่เขาคาดหวังอยู่แล้วถ้าเราอยากให้ลูกค้าตะลึงเราต้องทำในสิ่งที่ลูกค้าคาดเดาไม่ได้ให้ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมาและข้อมูลทั้งหมดที่คุณมีเป็นเข็มทิศนำทางแล้วให้ความรู้สึกและสัญชาตญาณเป็นตัวบอกว่าเนี่ยแหละถึงจุดหมายปลายทางแล้วจุดที่คุณจะทำให้ลูกค้าตื่นตะลึงได้นั่นเองวงจรแห่งการล่มสลายจับสัญญาณให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่สุดหรือฉลาดที่สุดที่จะอยู่รอดหากแต่เป็นผู้ที่ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดนั่นเองทุกธุรกิจล้วนมีขาขึ้นและขาลงเหมือนกันหมดนะคะในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะเล่าให้ฟังถึงการปรับตัวให้อยู่รอดกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้เนาะเขาก็เขียนเล่าสรุปให้ฟังเลยนะคะว่าถ้าเราอยากจะยืนระยะของธุรกิจเราได้ยาวสิ่งที่เราต้องรู้ให้ได้เลยนะคะก็คือเราต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนซึ่งเขาก็สรุปมา5เฟสนะคะด้วยกันก็คือจับจุดนะคะจับจุดคืออะไรคือช่วงเวลาที่เราเริ่มเข้าสู่ธุรกิจและพยายามหาที่ทางของตัวเองที่จะประสบความสำเร็จเรามองหาสไตล์เฉพาะตัว หรือขั้นเลียนแบบผู้นำตลาดบางสำนักพิมพ์ที่มีความพร้อมและมีทรัพยากรมากนะคะก็อาจใช้เวลาตรงนี้ไม่มากนะแต่บางสำนักพิมพ์ส่วนใหญ่อาจใช้เวลาเยอะมากหรืออาจจะไม่มีวันก้าวต่อไปเฟสอื่นด้วยซ้ำเฟสต่อไปนะคะคือเฟสจุดติดคือช่วงเวลาสั้นๆที่เราลองปล่อยหนังสือเล่มใหม่และปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จเกินคาดจึงเริ่มมองเห็นแนวทางสไตล์หรือวิธีการเฉพาะบางอย่างซึ่งปูทางไปสู่การพุ่งทะยานระลอกใหม่เฟสต่อไปนะคะก็คือเฟสขาขึ้นคือช่วงเวลาที่เรานำสิ่งที่เพิ่งค้นพบไปใช้แล้วประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องทำให้เฟสนี้เนี่ยเราเริ่มมีตัวตนในตลาดหรือว่าคนเริ่มรู้จักเราแล้วนั่นเองต่อไปเฟสเก็บเกี่ยวนะคะก็คือช่วงเวลาที่เราลงหลักปักฐานและกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปในตลาดตอนนี้เองแหละที่เราสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องผลิตผลงานขายดีมีชื่อเสียงและกลายเป็นเป้าหมายในการลอกเลียนแบบของคู่แข่งเฟสนี้จะนานที่สุดนะคะโดยใช้เวลาอาจเกินประมาณ 3-7 ปีเฟสต่อไปนะคะคือเฟสขาลงก็คือเป็นเฟสที่แบบเข้าสู่ยุคตกต่ำนะคะก็จะเป็นเฟสที่มีคู่แข่งเยอะมีวิกฤตมีเศรษฐกิจสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยดำดิ่งลงไปซึ่งกุญแจนะคะของการเอาชนะวงจรแห่งการล่มสลายคือต้องคอยจับสัญญาณตัวเองว่าเราเริ่มเข้าสู่ช่วงขาลงแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ยยามที่มันขายดีมากหรือยามที่มันแบบอยู่ในเฟสขาขึ้นเนี่ยเฝ้าระวังเลยให้เฝ้าระวังไม่ได้แปลว่าขึ้นสบายแล้วแบบปล่อยบริษัทปล่อยธุรกิจไปเที่ยวลันล้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วมันแปลว่าใกล้แล้วค่ะเรายิ่งสำเร็จมากเท่าไหร่เรายิ่งใกล้ขาลงมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงขาขึ้นเนี่ยควรจะเฝ้าระวังนะคะเมื่อว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่มีศัตรูหน้าไหนที่จะฉกาจไปกว่าความชะล่าใจประเด็นคือการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดยิ่งเราอยู่ในช่วงขาลงนานเท่าไหร่เราก็ยิ่งกลับไปสู่ขาขึ้นได้ยากมากขึ้นเท่านั้นเพราะเมื่อตกต่ำเป็นเวลานานๆเข้าคนเก่งจะเริ่มลาออกเงินทุนจะเริ่มล่อยหลอในบางกรณีเจ้าของบริษัทอาจถอดใจเลิกธุรกิจไปเลยก็ได้วิ่งตามหาจังหวะของตัวเองเป้าหมายไม่ใช่ตัวเลขแต่เป็นคุณค่าที่เราสร้างขึ้นมันทำให้เรามีสติกลับมาคิดได้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตของเราจริงๆคืออะไรหลายคนจะวัดคุณค่ากันที่ตัวเลขเรามักจะใช้ตัวเลขเป็นการตัดสินทุกสิ่งอย่างซึ่งมันก็จริงแหละค่ะตัวเต้ยเองก็เหมือนกันใช้ตัวเลขในการวัดคุณค่าของในทุกสิ่งอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้องานหรือว่าอายุแต่สุดท้ายแล้วนะคะถ้าเรามีสติขึ้นมาได้คุณค่าที่เราต้องการจริงๆคืออะไรสำหรับในหัวข้อนี้สามารถเอาไปปรับใช้ในกับในองค์กรได้เลยนะเพราะว่าหลายๆองค์กรมักจะตั้ง performance ละกันเนาะยอดขายที่มันโตขึ้นเราจะวัดความเติบโตของธุรกิจเราจากตัวเลขก็คือยอดขายผลประกอบการอย่างเดือนนี้ทำได้100,000เดือนหน้า 200,000 เดือนไปล้านนึงเดือนถัดไปต้อง10ล้าน20ล้านซึ่งมันก็จะต้องเติบโตไปเรื่อยๆตามหลักมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาให้แนวคิดที่ดี มากๆอ้าวแล้วถ้าวันหนึ่งพนักงานทำไม่ถึงล่ะเขาก็เลยให้เราเนี่ยสร้างคุณค่าให้เราหาคุณค่าที่ไม่ใช่ตัวเลขดูบ้างยกตัวอย่างเช่นเขาตั้งเป้าหมายการเติบโตนะคะไปเพื่ออะไรเขาให้เราลองตั้งเป้าหมายการเติบโตที่ไม่ใช่ตัวเลขดูยกตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าเราจะตั้งเป้าหมายการเติบโตนี้ไปเพื่ออะไรในเมื่อมันทำให้เราเติบโตลดลงบางคนนะคะพอถูกกดดันมากๆก็จะมีอาการเบิร์นเอาท์พอทำไม่ได้ก็ท้อแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแล้วก็จะเกิดอาการเบื่อหน่ายไม่อยากมาทำงานหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นปีนี้เราจะออกหนังสือให้ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วและจะทำแต่ละปกให้ขายดีขึ้นแค่นี้นะคะเป้าหมายเขาก็จะทำให้องค์กรของเขาเนี่ยเติบโตกว่าปีก่อนได้แล้วซึ่งแน่นอนค่ะว่าทุกธุรกิจเนาะก็อยากได้กำไรแหละแต่ว่าสำหรับในหนังสือวิชาคนตัวเล็กนะคะเขาก็จะบอกแล้วว่านอกจากตัวเลขแล้วเราได้อะไรบ้างเราต้องสร้างคุณค่าให้กับพนักงานว่าในแต่ละหนังสือเนี่ยเราแค่ผลิตให้มันมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแต่ละปกสร้างคุณค่าให้กับแต่ละชิ้นงานเป้าหมายการเติบโตไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเลขยอดขายอย่างเดียวเท่านั้นอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งยึดมั่นในจุดมุ่งหมายแล้วจิตวิญญาณจะไม่ถูกกลืนกินแม้ห้องใหญ่จะปูเสื่อทาทามิไว้พันผืนเราก็นอนได้แค่ผืนเดียวแด่ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตเมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะอย่าปล่อยให้เงินเข้ามาครอบงำการตัดสินใจในทุกสิ่งอย่างจนหลงลืมว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงในการทำธุรกิจของคุณคืออะไรสิ่งที่จะบีบคั้นเราในเรื่องของเงินได้มากที่สุดก็คือหนี้สินถ้าเรามีหนี้เยอะเราก็ต้องเอาเงินเป็นที่ตั้งเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะในการทำธุรกิจในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีการแฝงในเรื่องของการสอนในเรื่องของการทำธุรกิจเราจะทำธุรกิจหรือเราจะขยายธุรกิจเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้เราขยายจากกำไรเท่านั้นไม่แนะนำว่าให้ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อทำธุรกิจความมั่นใจไม่เคยมีอยู่จริงพาตัวเองออกจากกรอบที่เรียกว่าความคุ้นเคยเรือที่จอดเทียบท่านั้นปลอดภัยแต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของการสร้างเรือวิธีคิดของคนที่ฆ่าไม่ตายคือสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยและไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงที่สุดล้ม7ครั้งลุกขึ้น8ครั้งเมื่อสมองตีบตันกฎ3ข้อจะช่วยทลายกำแพงความคิดสร้างสรรค์คือการใช้สติปัญญาทำเรื่องสนุกข้อที่1นะคะก็คือหยุดพักถ้าคุณรู้สึกว่าทุ่มเทจนเต็มที่แล้วจนคิดงานไม่ออกแล้วนะคะเหนื่อยล้ากันทั้งทีมแล้วนะให้หยุดพักอย่าฝืนดันทุรังไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมในห้องประชุมแยกย้ายกันกลับไปนอนเมื่อทิ้งเวลาเอาไว้นอกจากสมองของคุณจะได้พักผ่อนแล้วมันจะได้มีโอกาสซึมซับข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติม 2. ออกจากความจำเจลองเปลี่ยนโจทย์ใหม่จับหัวข้อที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงถ้ากำลังคิดชื่อหนังสือสารคดีอยู่ก็ลองเปลี่ยนไปคิดชื่อหนังสือนิยายดูหาสถานที่ใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆออกจากวงจรเดิมๆเราจะเริ่มมองเห็นปัญหา 3. ลองสร้างเสียงหัวเราะหรือเปลี่ยนบรรยากาศในที่ประชุมดูนะคะพยายามคุยเรื่องอื่นที่มันขบขันเอามุกนู้นมุกนั้นเข้ามาคุยดูมันก็จะทำให้บรรยากาศในทีมที่ประชุมเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมาบ้างให้ทุกคนได้ผ่อนคลายสมองขึ้นนั่นเองฝึกซ้อมบนคู่แข่งลงสนามซ้อมทางความคิดก่อนลงสนามจริงอันโหดร้ายหากอยากประสบความสำเร็จจงเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นไม่ใช่ความสำเร็จของพวกเขา จงขอบคุณข้อจำกัดเมื่อสมองอยู่ในจุดที่ขัดสน มันจะทำงานได้อย่างเต็มพลัง จงจำกัดตัวเลือกที่คุณต้องตัดสินใจในแต่ละวัน เพื่อให้จินตนาการในการสร้างสรรค์งานได้โลดแล่น จงเป็นหมาต้อนแกะเริ่มจากการคิดนอกกรอบแล้วตบท้ายด้วยการคิดในกรอบหมาต้อนแกะไม่ได้มีหน้าที่ต้อนแกะแต่มีหน้าที่ทำให้ฝูงแกะปลอดภัยและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีการทำการตลาดโดยไม่สนใจข้อมูลก็เหมือนการหลับตาขับรถยิ้มให้ความล้มเหลวมนุษย์ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดสิ่งที่ชี้ขาดคือการรู้ว่าผิดพลาดแล้วได้เรียนรู้เรื่องอะไรความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ต่างหากคุณค่าคือสิ่งหลอมรวมผู้คนไว้ด้วยกันสิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่เงินให้ไม่ได้ในวันหนึ่งภาพชีวิตทั้งหมดของคุณจะฉายขึ้นตรงหน้าดังนั้นจงทำในสิ่งที่มีคุณค่าต่อการรับชมสำหรับข้อนี้นะคะเต้ยก็มีความรู้สึกว่าเอาไปปรับใช้ได้อย่างเช่นเวลาเราทำธุรกิจเวลาเต้ยรับสมัครคนเข้ามาในทีมนะคะก็มักจะพูดในเรื่องของสโคปงานแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขากำลังทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อเป็นการสร้างคุณค่าให้เขานะคะอย่างเช่นการจะขายสิ่งนี้เราก็จะบอกเขาว่าเราขายสิ่งนี้เราขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่เขามีปัญหาเรื่องอะไรแล้วถ้าเขาหายเท่ากับเราช่วยเหลืออะไรเขาเราก็จะรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจเราพยายามแบบสอนงานภายในทีมเพื่อให้เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นอกจากเงินนะเราจะพูดเงินเป็นลำดับท้ายแต่เราจะบอกคุณค่าว่าองค์กรเราเนี่ยกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเรามันสร้างคุณค่าให้กับตัวเขายังไงบ้างแล้วมันทรงพลังกับองค์กรนี้ยังไงบ้างซึ่งมันจะค่อยๆหลอมรวมให้ทุกคนเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วพอทุกคนเห็นเป้าหมายเดียวกันมันก็จะคัดคนที่เหมือนกับมี mindset หรือทัศนคติเดียวกันเข้ามาหาเราฝึกทำตัวเองให้เล็กลงการเปิดใจฟังจะทำให้โลกของคุณกว้างขึ้นคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยถ้าคุณเอาแต่พูดเป็นข้อที่ฝึกตัวเองทุกวันเหมือนกันยิ่งเราอายุเยอะขึ้นเติบโตมากขึ้นเราก็จะแบบพูดมากขึ้นใช่ไหมคะเหมือนโอ๊ยฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้แต่จริงๆแล้วบางครั้งเราก็ต้องแกล้งหรือพยายามบอกให้ตัวเองฟังให้มากก็คือทำตัวให้เล็กรับฟังให้เยอะพยายามฟังเสียงของคนที่เรากำลังสนทนาด้วยให้เยอะว่าเขากำลังจะสื่ออะไรเขากำลังจะพูดอะไรเขารู้สึกยังไงถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกขัดใจนิดๆหน่อยๆแต่ก็ต้องฟังเขาอย่างเปิดใจแท้จริงเพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องการสื่อคืออะไรแล้วมันจะทำให้เราเป็นคนใจกว้างแล้วก็ได้เห็นมุมมองได้เข้าใจอะไรมากขึ้นเลิกมองคนเป็นวัตถุสิ่งของออกจากกล่องใบเล็กที่คุณขังตัวเองไว้เปลี่ยนวิธีมองโลกแล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะว่าบางครั้งเราอาจจะคาดหวังให้คนนู้นคนนั้นเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นเนาะยกตัวอย่างเช่นยิ่งเราเป็นเจ้าของหรือเป็นหัวหน้าแน่นอนค่ะว่าเราก็อยากให้คนตามใจเราอยากให้เธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็นแม้กระทั่งแฟนเราเพื่อนเราความสัมพันธ์เนาะเราอยากจะให้เธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็นแต่ความเป็นจริงแล้วมนุษย์ก็คือมนุษย์เราต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอย่ามองให้ทุกคนเป็นวัตถุสิ่งของเราอย่าไปคาดหวังว่าทุกคนจะต้องได้ดั่งใจเราหรือคาดหวังให้เขาเข้าใจเราเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า ทำไมคนนี้ถึงไม่เข้าใจเราเพราะนั้นให้รู้เลยว่าตัวเองกำลังมองว่าคนนั้นเป็นวัตถุเป็นสิ่งของนำด้วยคำถามถามให้ฉุกคิดถามให้คิดเป็นถามให้เรียนรู้คนที่ตั้งคำถามจะดูโง่ไป1นาทีแต่คนที่ไม่ถามจะโง่ไปตลอดชีวิตพลังแห่งการรอคอยยิ่งได้มายากเท่าไหร่ยิ่งมีคุณค่าทางใจมากเท่านั้นการอดทนรอนั้นขมขื่นแต่ดอกผลของมันช่างหอมหวานเก่งขึ้นด้วยการสอนวิธีพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทการสอนคือความเข้าใจระดับสูงสุดกำแพงที่สูงที่สุดคือความคิดของเราเองก่อนจะลงมือทำคิดไว้เลยว่าทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดผมไม่กล้าพูดว่าเหนื่อยเพราะคนที่เก่งกว่าผมเขายังพยายามเลยโลกนี้มันกลมกว่าที่คิดถ้าสร้างมิตรไม่ได้ก็อย่าสร้างศัตรูเธอไม่สามารถลืมใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตจริงๆได้หรอกและนี่ก็เป็น33วิธีคิดจากหนังสือวิชาคนตัวเล็กเล่มนี้นะคะโดยส่วนตัวแล้วนะคะเต้ยมีความรู้สึกว่าหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบไปได้อะไรเยอะมากมีความรู้สึกขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่เขียนหนังสือตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมาบางครั้งเราอยากจะแชร์บางเรื่องให้กับคนหลายๆคนรอบข้างนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถพูดออกไปได้การที่ทำหนังสือดีๆออกมาแบบนี้มันทำให้เราสามารถมอบหนังสือเล่มนี้แทนการพูดหรือการสื่อสารที่เราอยากจะบอกเขาว่าการคิดแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะและหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบนะคะนอกจากจะขอบคุณในเรื่องของการ วิธีคิดแนวคิดต่างๆตรงนี้นะคะก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เยอะมากๆสำหรับตัวเต้ยก็ใช้ได้ทั้งในเรื่องของ mindset ในการบริหารจัดการคนการทำธุรกิจการทำการตลาดในเรื่องของการเจอวิกฤตหรือเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่ขั้นสุดหรือสูงสุดและรับมืออย่างไรบ้างก็ขอบคุณนะคะสำหรับหนังสือวิชาคนตัวเล็กนะคะขอบคุณมากๆที่ตีพิมพ์หนังสือที่ดีเล่มนี้ออกมาและขอทิ้งประโยคสุดท้ายนะคะที่ปลื้มที่สุดนะคะก็คือเปล่งประกายจากในมุมมืดทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องละทิ้งการเป็นตัวของตัวเองความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ในโลกที่พยายามที่จะเปลี่ยนเราอยู่ตลอดเวลาฝากไว้ด้วยนะคะ